โอเค สวัสดีนะครับผม วันนี้เราจะมาทำหอยในกะทินะครับผม แปลตามตัวเลย ก็หอยกะทิแหละ โอเค ตามที่วัตถุดิบดูไปนะครับผม โอเค กดไปเลย นำไปคลุกนะฮะ โอเค เราจะยาวไป5วิดีโอ 5 อาหาร 5 อย่างเลยเนาะ โอเค จะน่าจะเป็น EP สิ้นสุดเนาะ The Eat The Eat โอเค แล้วก็ใส่เกลือไป1ช้อนโต๊ะ โอเค รอต่อไปครับ เพราะว่าผมจะไม่เล่นแล้ว ผมก็เลยมาทำคลิปสุดท้ายเนาะ ต่อไปนะครับ แล้วก็นำไปนึ่งเลย โอเค เพราะว่าผมจะลบทิ้งละ มันไม่สนุกละสำหรับผมนะ โอเค ต่อไปเราก็จะใส่น้ำตาล แล้วก็เป็นตัวนี้ พริกไทยนะครับ ไปเลย ใส่ไปเลย ส่วนเล่นเกมนั้นไว้ทีหลังเนาะ เล่นเกมผ่าน ผมอาจจะเล่นผ่านอยู่ โอเค รอก่อนเนาะ เล่นเกม ก็มารอสักครู่นะครับ ผมขอเล่นเกมก่อน รอแป๊บหนึ่ง อาจจะใช้เวลาหน่อย ก็นี่น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ที่ผมจะทำ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่ลงคลิปละ ผมแค่ทำมาให้ทุกคนเห็นนะครับว่ามันทำยังไง โอเค แล้วก็รอไปนะครับผม รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งเนาะ อาจจะนานหน่อย รอแป๊บหนึ่งนะครับผม กรุณารอสักครู่ โอเค เสร็จสิ้นนะครับผม แล้วก็รอ โอเค ต่อไปก็นำไปประเมินเลยครับผม โอเค เราก็ได้มานะครับ หอยหยกกะทิ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว ออกเลย รอก่อน โอเค ผมจะไม่รีบเนาะ 5 เมนู เหลืออีก 5 เมนูเนาะ เหลืออีก 4 เมนูแล้วตอนนี้ โอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เทอริยากิไก่นะครับผม ไปทำกันเลย ไม่ ผมจะทำให้เวลามันน้อยที่สุดสำหรับการทำอาหารครับ ส่วนวัตถุดิบก็ดูไปเรื่อยๆนะครับผม ก็อันดับแรกก็จะเป็นไก่ครับ เนื้อไก่ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ เนื้อไก่ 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 นี่เนื้อไก่ครับ แล้วก็เป็นหัวหอม หัวหอม แล้วก็เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเสร็จก็จะเป็น น่าจะไก่2นะครับผม ใช่ไหม เนื้อไก่ใช่ไหม โอเค เช็คเรียบร้อย ไปกันเลย แล้วก็นำไปคลุกเลยนะครับผม เมนูหลังๆนี้จะง่ายหน่อย เพราะมันไม่ทำเยอะ โอเค รอก่อนนะครับ ต่อไปก็จะใส่นี่ครับ เครื่องปรับรสนะ โอเค ใส่ไปเลย1อัน ไม่ใช่ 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอทำใหม่ก่อน ต้องขออภัย ใส่ผิด ใส่ผิด โอเค 2 แล้วก็เป็น น้ำผึ้ง น้ำผึ้ง1 หัวหอม1 ต้องขออภัยจริง ครับ ก็ทำ ใครที่ดูแล้ว ดูก่อนหน้านี้ก็มาดูตอนที่ ดูตอนนี้แล้วมาใช่ปะ แล้วก็ลัดกด ลัดไปนิดหน่อยก็ได้ครับผม โอเค โอเคนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยเนาะ ผมลืมใส่เกลือ สองอันนี้ครับ จำไว้ แล้วก็ใส่ไปเลย ครับผม เทริกิชิคเก้น โอเค ต่อไปเราก็จะนำไป อบเลยนะครับผม อบไก่ย่างเลย โอเค ผมอาจจะทำไม่สำเร็จนะ เพราะว่าเล่นเกมไม่สำเร็จ ผมก็จะรัดเลยเนาะ โอเคนะครับผม เข้าใจกันตามนี้นะครับผม เพราะว่าคลิปสุดท้ายแล้วสำหรับที่ผมจะทำ อาจจะยาวหน่อย แล้วก็ใส่ ซอส บาร์บีคิวไปเลยนะครับ ซอสบาร์บีคิว2นะครับ โอเค ใส่ไปเลย ถ้าทำสำเร็จผมก็จะประเมินให้ดู แต่ถ้าทำไม่สำเร็จผมก็จะทำความสะอาดและทำเมนูใหม่เนาะ โอเคเนาะ โอเค เข้าใจกันตามนี้ครับผม รอเล่นเกมเนาะ ถ้าผมเล่นผ่านก็ผมก็จะทำประเมินให้ดู โอเค อันนี้ประเมินให้ดูแน่นอนครับ โอเคนะครับ รอแป๊บนึงเนาะ โอเค เสร็จเรียบร้อย รอครับ โอเค เอาไปประเมินเลยเนาะ รีบๆเลย ดูไม่ทันก็ย้อนไปดูได้ เรียบร้อยนะครับผม เทริยากิชิคเก้นนะครับ ต่อไป ครับผม รอแป๊บนึงเนาะ กรุณารอสักครู่ โอเค รอแป๊บนึง โอเค ต่อไปก็ จะเป็น ไอเขาเรียกว่าอะไรวะ คล้ายๆขนมจีบนะครับผม โอเค ไปกันเลย ไม่ลีลานะครับ เดี๋ยวถ้าเหลือ1สิทธิ์สุดท้ายเดี๋ยวผมจะเปิดเมนูทั้งหมดเลย เพราะว่ามันเหลือไม่กี่อันละ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็น ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยเนาะ เป็นขนมจีบหรือเปล่า ไม่รู้นะ ขนมจีบใส่ไส้กุ้งอะไรประมาณเนี้ย ครับผม แล้วก็ใส่เนื้อหมูไปนะครับผม เนื้อหมู2 แล้วก็ แป้งนะครับ แป้ง1 ข้าว1 แล้วก็จะเป็น ปูนะครับ ปู1นะครับ โอเค ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นำไปหั่นนะครับผม โอเค แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม ใจเย็นๆเนาะ นี่เพราะว่าทำอาหารนี้ผมจะทำให้ถึงรวดเร็วเลยเนาะ โอเค ใครที่ดูไม่ทันก็กดย้อนไปดูได้นะครับผม โอเค ต่อไปเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปคลุกนะครับ คลุกเลย ตอนคลุกก็จะใส่เกลือกับน้ำตาลนะครับ โอเค ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเค รอแป๊บหนึ่งเนาะ โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆ โอเคนะครับผมโอเคเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งเลยครับ มันจะรีบไปหน่อยเนาะเพราะว่าให้มันประหยัดเวลา จะได้ไม่เสียเวลานะครับสำหรับคนที่ดูนะโอเค โอเคแล้วก็ใส่ ซีอิ๊วนะครับผม ไป1อันแล้วก็เสร็จสิ้นแล้วครับ โอเครอนะครับ ถ้าผมเล่นเกมผมก็จะให้ดูนะครับว่ามันทำได้หรือเปล่าเนาะ ทำไมมันมีแต่เกมง่ายๆนะ ก็ดีแล้วนะครับผม จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเยอะนะครับ โอเคเสร็จสิ้น เราก็รอครับ รอ รอแป๊บหนึ่งเนาะ เหลืออีก3นะครับผม รอก่อน ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบแต่ผมมารีบ <laughs> โอเคแล้วก็ไปประเมินครับผม เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมข้าวสาลีคั่วปูนะครับผมโอเค รอ โอเคครับเราจะเป็นเมนูต่อไปเนาะ จะเป็น ซุปเนื้อวัว โอเค รอนะครับกรุณารอสักครู่ เดี๋ยวผมทำคลิปนี้เสร็จผมก็จะลบเกมทิ้งละ เข้าไปเลย โอเคครับ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ เพราะว่าคลิปนี้ยังไงก็คลิปสุดท้ายอยู่ดีนะครับ ก็เหลืออีก ถ้าทำคลิป น้ำดื่มก็จะสำเร็จพอดีนะครับก็ผมก็จะลบทิ้งเลยโดยสมบูรณ์นะครับโอเค อันดับแรกนะครับเนื้อวัวนะครับ ต่อไปก็จะเป็น เห็ดนะครับผม แล้วก็ เต้าหู้ครับ2อัน ก็จะเป็นนี่ครับซอสอะไรสักอย่างนี่แหละ คล้าย โอเค ถ้าเดี๋ยวแล้วก็มีอีกอันนึงเนาะ แป้งนะครับผม ข้าวสาลีแป้งสาลีโอเค ถ้าดูดีๆก่อนนะครับผมก่อนจะใส่ไปแล้วก็ไปกันเลย แล้วก็ นำมา หั่นนะครับผม โอเค แป๊บนึงนะครับผมขอ ออกก่อนเนาะ โอเค อาจจะกระตุกนิดหน่อยเนาะ รอแป๊บหนึ่งนะครับใจเย็นๆโอเคเสร็จเรียบร้อยละ เมื่อกี้มันมีอันนั้นขึ้นมา ต่อไปก็จะนำไป นึ่งเลยครับผม โอเค รอครับ นึ่งเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะใส่เกลือไปแล้วก็ใส่ พริกไทยเนาะ พริกไทยไปหนึ่งเกลือหนึ่งพริกไทยหนึ่งโอเคเสร็จเรียบร้อยก็ตกลงเลยครับ โอเครอแป๊บนึงเนาะ คราวนี้ก็จะเสร็จสิ้นแล้วเนาะโอเคก็เร็วอยู่นะครับ12นาที อันนี้เก็บไอ้ที่มันตกลงมาวัตถุดิบ ที่มันตกลงมานะครับ ไม่ให้มันเกิน3รอบ โอเคไม่เป็นไรนะผมทำผิดพลาดก็ทุกคนก็ไปลองทำกันได้ อันนี้ผมจะทำความสะอาดเลยนะครับแต่ถ้าคนทำเสร็จสิ้นแล้วก็ เล่นเกมผ่านใช่ปะก็ ไปเป็น อะไรอะ เป็นอะไรไม่รู้เนาะ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน มันจะเป็นสนิปอะไรสักอย่างนั่นแหละ เผื่อทุกคนอยากรู้ว่ามันเป็นอะไร ผมทำใหม่ก็ได้ แป๊บเดียวเอง โอเคเนื้อวัว แล้วก็ แป้ง เนื้อวัวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับแป๊บนึง เฮ้ยเมื่อกี้ผมทำไออันนี้ใช่ไหม ผมใช่ทำผิด โอเคน่าจะขึ้นเมนูใหม่เลยเนาะ ก็จะเป็น เนื้อ วัวนะครับผมพอกหนึ่ง ผมขึ้นเมนูใหม่นะตอนนี้เราก็จะเป็น แป้งสาลีนะครับ แล้วก็จะเป็น ผมไม่รอแล้วนะครับผม โอเคผมรีบนิดหน่อยเนาะโอเคกุ้ง3นะครับ เสร็จแล้วก็ไปเลย แล้วก็ไปหั่นนะครับ อาหารเมนูที่แล้วก็ทุกคนก็ลองไปทำกันดูนะครับเพราะว่าผมทำไม่สำเร็จเนาะถ้าคนทำสำเร็จก็เอาไปประเมินแล้วก็มันก็จะได้เป็น อะไรสักอย่างนี่แหละ โอเคต่อไปก็จะนำไปคลุกนะครับผม ผมอาจจะรีบเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ลองไปทำกันดูเนาะ เมนูที่แล้ว ผมจะพยายามทำให้มันสั้นที่สุดนะผมบอกไว้แล้วนะครับผมโอเค ก็รอแป๊บนึงนะ โอเคครับ แล้วก็รอ ใส่เกลือ น้ำตาลนะครับผม แล้วก็เกลือนะครับผม โอเค ใส่ไปทีละหนึ่งอ่ะ โอเค เสร็จสิ้น แล้วก็นำไปทอดแล้วครับ โอเคนะ ทุกสูตรที่ผมทำผมขอย้ำเลยว่าผมทำถูกต้องเนาะ โอเค ก็ลองไปทำก็ได้ ต่อไปจะเป็น ตัวนี้ ผมจำไม่ได้นะครับ นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ หรือเปล่าวะ น่าจะเป็นน้ำตัวนี้เนาะ โอเคนะครับผม กดไปเลย แป๊บหนึ่งเนาะ ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเค ผมขอเวลาแป๊บหนึ่ง โอเคครับ แป๊บหนึ่งเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนว่าถูกต้องหรือเปล่า เครื่องปรุงสุดท้ายก่อนทอด นะครับผม ถ้าทำไม่ถูกเดี๋ยวผมจะทำใหม่ให้ดูแล้วกันเนาะ โอเค แป๊บนึง แป๊บนึง กรุณารอแป๊บนึงนะครับผม ก่อนจะเสร็จสิ้นเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ ใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบนะครับผม โอเค รอก่อนนะครับ ใจเย็นๆเนาะ ผมกำลังไป ตรวจสอบอยู่ ถูกต้องแล้วครับผม แล้วก็นำไปเสิร์ฟเลยเนาะ เมนูนี้ประเมินได้นะครับผม ถูกต้อง โอเค ประเมิน เสร็จสิ้นนะครับผม เกี๊ยวกุ้งกวางตุ้ง โอเค ต่อไปกันเลย รอครับ ใจเย็นๆครับ รอไปก่อนเนาะ ต่อไปจะเป็นเมนู ข้าวกล่อง โอเค ข้าวกล่องที่เราเห็นในเกมที่มัน จับคู่อ่ะ ตามนั้นแหละ โอเคครับ รอแป๊บหนึ่ง ใจเย็นๆนะครับผม ไม่ต้องรีบ ไม่น่าจะเกินเนาะ เมนูอาหารนะครับ นี่เป็นขอย้ำว่านี่เป็นเมนูอาหารเนาะ โอเค เข้าใจตามกัน ตรงตามกันนะ มันเป็นเมนูอาหาร แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปจะเป็นเมนูเครื่องดื่ม โอเคครับ อันดับแรกก็จะเป็น เดี๋ยวอันดับแรกมาเราจะใส่ไข่ โอเค ไข่แล้วก็จะเป็นข้าวเนาะ ข้าว เป็นปลานี้ก่อนแล้วกัน ปลาไหล2 แล้วก็ข้าว2นะครับผม โอเค เสร็จเรียบร้อยก็เอามาออกมาเลยครับ เสร็จปุ๊บเราก็จะนำไปหั่นนะครับ โอเค หั่นนะครับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ ไม่ต้องรีบเนาะ โอเค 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 รอแป๊บหนึ่งเนาะ อาจจะช้าหน่อย โอเค แล้วก็นำไปคลุกนะ ผมอาจจะทำเร็วไปหน่อย ทุกคนก็พยายาม กดย้อนไปดูนะครับ ถ้าดูไม่ทันจริงๆ โอเค ต่อไปครับ ก็จะใส่เป็น เกลือครับ 1 อัน โอเค ใส่ไปเลย ก็ไม่น่าจะเกิน 30 นาทีนะ จากที่ผม ว่า โอเค เสร็จปุ๊บ ก็นำไปทอดเลย ผมจะไม่รออะไรนะครับผม เพราะผมจะลบเกม น่าจะวันนี้แหละ ประมาณนั้นครับ โอเคนะครับผม ต่อไปก็จะใส่เป็นนะครับ น้ำตาลกับ เป็น ซีอิ๊วนะครับผม โอเค ใช่ไหมว่าเนี่ย โอเค ถูกต้องแล้วครับผม ซีอิ๊วนะ ก็ใส่ไปเลย นะครับผม โอเค เล่นเกมตามเคยนะครับผม เก็บอะไรที่มันตกลงมาเนาะ รอก่อน โอเค ผม ไม่ผ่านเช่นเคยนะเกมนี้ เล่นยากมาก โอเคครับผม คือผมขอย้ำนะครับว่าสูตรทุกอย่างถูกหมดเลย โอเคนะ เข้าใจตรงตามกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะ นำไปทำความสะอาดนะครับผม เพราะว่าเล่นเกมไม่ผ่านเนาะ โอเคครับ แล้วผมขอออกไปซื้อวัตถุดิบแป๊บหนึ่งเนาะ เหลืออีก2เมนูครับผม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ ไม่น่าจะเกิน 30 จริงๆ โอเค รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่งนะครับผม ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเคครับ ต่อมาก็จะมาซื้อวัตถุดิบกันก่อน โอเค วัตถุดิบก็จะเป็น กุ้ง ซื้อไปเยอะๆไว้ก่อน ก็จะเป็น ใบชานะครับผม เสร็จปุ๊บก็จะเป็นนี่ครับ เกลือครับ เกลือซอสปรุงเครื่อง ผงซุปไก่ โอเค เอาไปเป็น 5 เลย โอเค ซื้อผงซุปไก่มาเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ อีกเมนูนะ จะเป็น ไข่ แล้วก็แป้งสาลี แล้วก็จะเป็นกุ้ง แล้วก็จะเป็นปลาน้ำลึก นะครับผม แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะผมขอค้นหาแป๊บนึง ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบ เดี๋ยวแป๊บนึง นะครับผม งั้นก็มาที่ตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แป๊บนึง โอเคก็มาเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะเป็นเกลือครับ ซื้อไปเยอะๆเลย ผงซุปไก่ก็ซื้อไปเยอะๆ แป๊บนึงมันจะมี อันหนึ่งเนาะ ที่ผมหายังไม่เจอนะ แป๊บนึง นะครับผมใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเค เป็นปลาหมึกนะครับผม วัตถุดิบเลยแล้วก็ไปซื้อปลาหมึก กรุณารอสักครู่นะครับผม ปลาหมึกนะฮะ นี่เป็นเมนูสุดท้ายแล้วเมนูสุดท้ายละ เป็นวัตถุดิบเมนูสุดท้าย โอเคเลย2เมนูนะครับที่ผมจะต้องทำเนาะ เพื่อประหยัดเวลาก็รอแป๊บหนึ่ง นะครับผม รอแป๊บหนึ่งกำลังเดินทางนะครับผม โอเคเสร็จสิ้นนะครับก็จะไปที่สัตว์น้ำเลยแล้วก็จะซื้อปลาหมึก ตัวนี้นะไม่ใช่หมึกยักษ์นะ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผม เราก็ไปทำกันเลย เดี๋ยวจะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วกันเนาะ เทมปุระอ๋อ คล้ายๆว่าปลาทอดใส่ปลาหมึกอะไรสักอย่างเนี่ยเทมปุระนะ ถ้าทุกคนรู้ก็ไม่เป็นไรนะ โอเค ต่อไปจะเป็น เมนูอะไรไม่รู้นะครับผมก็ ลองไปทำกันดูได้เนาะเพราะว่าเมนูนี้ผม ไม่น่าจะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ ใบชาครับใบชาอยู่ไหนเอ่ย ใบชานะครับกุ้ง3ใบชา2นะครับผมแล้วก็เสร็จแล้ว เอามาเลยแล้วก็นำไป คลุกนะครับผม โอเคนำไปคลุกเลย แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง เมนูนี้จะ เขาเรียกว่า ลองจิ้ง พราวนะครับ มันคล้ายๆว่ากุ้งอบใบชา ตามนั้นแหละครับ ตามชื่อของมันเลย ก็ใส่ เราก็จะใส่ แป๊บนึงเนาะ เราก็จะใส่ซอสปรุงรสนะครับ เครื่องปรับรสเนาะ ใส่ไป1อัน โอเคนะครับผม ต่อไปเราก็จะไปทอดเลย นะครับ อันนี้ไม่ยากเนาะ รอก่อนนะครับผม โอเค รอก่อน รอก่อน ทุกเมนูที่ผมทำนี่ถูกต้องทุกสูตรนะ แต่บางอย่างผมก็อาจจะผิดพลาดเป็นเล็กน้อย แต่ก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็ใส่เกลือไปแล้วก็ผงซุปไก่นะครับผม เรียบร้อยนะครับผม รอก่อนนะครับ เหลืออีกเมนูเดียวนะครับ อดใจรอไปก่อนนะครับผม เล่นเกม ผมว่าผมเล่นพลาดอะ มันเล่นพลาดอีกแล้ว โอเค เล่นพลาดเช่นเคยนะครับ เกมเดิมแล้วก็เล่นพลาดมา3รอบติดแล้วนะ โอเค ไม่เป็นไร แล้วก็ โอเค รอก่อนนะครับผม โอเค เมนูนี้คือถ้าเล่นผ่าน เล่นเกมผ่านก็จะสำเร็จนะครับ โอเค ผมจะนำทำความสะอาดเลยเนาะ เพราะว่าถ้าไม่ทำความสะอาดมันก็จะได้เป็นอาหารอร่อยไม่น่ากินนะครับผม ต่อไปครับจะเป็นเทริยากิเนาะ โอเค เทริยากิ ไข่1 แล้วก็แป้ง1แล้วก็กุ้งนะครับ กุ้ง1ปลาน้ำลึก ปลาน้ำลึกอีก1แล้วก็ปลาหมึกนะครับ ปลาหมึก ที่เราซื้อมา นี่1ครับผม อย่างละ1เนาะ แล้วก็นำไป หั่นเลยครับ โอเค รอก่อนเนาะ รอก่อน ใจเย็นๆครับ ไม่ต้องรีบ เอาเป็นว่าถ้าเกมนี้มันผ่านก็ทุกคนก็จะได้เห็นเทริยากินะครับผม แต่ถ้าไม่ผ่านผมก็จะจบคลิปนะครับผม โอเค เสร็จปุ๊บ เราก็จะนำไปคลุกนะฮะ เมนูนี้ก็จะใช้เวลานิดหน่อยนะครับผม สำหรับการ ทำนะครับ ใส่เกลือครับ 1ช้อนโต๊ะ โอเค ใส่ไปเลย รอครับ รอครับผม รอไปก่อนนะครับผม โอเคครับ อาจจะได้ยินเสียงเพลงผมเนาะ หรือไม่ได้ยินก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ โอเค อาจจะได้ยินแค่เสียงผมก็ได้เนาะ โอเค มาเลย แล้วก็ไปทอดกันเลยนะครับผม โอเค ทอดนะครับผม ตอนทอดก็จะใส่ เครื่องปรุงไป2อย่างเนาะ นี่2อย่างตัวนี้ครับอาจจะมีเมสเซจนะครับผมต้องขออภัยด้วย นะครับจะมีเกลือแล้วก็ผงซุปไก่นะครับผมใส่เลย อันนี้เป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับผมถ้าเล่นเกมผ่านก็จะ ได้เห็นนะครับว่า มันคืออะไรนะครับผม เทริยากิเนาะ ไก่ทอดไก่กุ้งทอดอะไรประมาณนั้นแหละ กุ้งทอดอะประมาณนั้นอะอ๋ออันนี้ผมเล่นผ่านแน่นอน โอเคนะครับผมต้องใช้เวลาสักครู่นะครับใจเย็นนะครับ แป๊บนึงนะครับ โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นๆไม่ต้องรีบ โอเครอแป๊บนึงนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับผมสำหรับ ตัวนี้เนาะ อาจจะใช้เวลานานหน่อย ผมก็ต้องย่นระยะเวลาให้มันเร็วกว่านี้เนาะ โอเครอสักครู่ครับ เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมทุกคนจะได้เห็นเทริยากินะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงครับหน้าตามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับผมมาประเมินกันเลยนะครับ ดูซิว่าจะได้หรือเปล่า เสร็จสิ้นแล้วนะครับผมเทมปุระนะครับผมผมพูดผิดโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม